สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนเลยครับ คลิปที่ทุกคนเฝ้าคอยรอคอยก็มาถึงแล้ว นี่คือสปอยเนื้อหาบางส่วนจากตอนที่ 54 ของมหาศึกคนชนเทพสำหรับตอนที่ 55 เราติดตามในคลิปต่อไปเลยครับ เปิดเรื่องราวกันด้วยชัยชนะของบุดด้ามีร่องรอยการต่อสู้อันดุเดือดบนพื้นเวทีและมันอยู่ในสภาพที่ถูกทำลายไปเกินกว่าครึ่ง ในรอบที่ 6 เนี่ยมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเรียกได้ว่าปั่นป่วนและยุ่งเหยิงแบบสุดๆผู้ชมทุกคนจากฝั่งมวลมนุษย์โห่ร้องอย่างมีความสุขจากชัยชนะของบุดด้าในช่วงสุดท้ายของการต่อสู้บุดด้าโวรุนกับเซโรฟุกุและบทขยี้หาจนด้วยท่วงท่าปลุกดาบแห่งเนตรสวรรค์มหาปรินิพพานอย่างไรก็ตามเมื่อจบศึกดาบเซโร่ก็ดับสลายไป เซโรฟุกุและคณะเจ็ดเทพแห่งโชคลาภก็ปรากฏตัวขึ้นและวิ่งด้วยใบหน้าที่มีความสุขนกตัวหนึ่งบินมาเกาะที่ด้ามของอาวุธซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ด้ามแล้วล่ะที่อยู่ในมือของบุดด้าซึ่งนกตัวนี้คือนกที่เซโรฟุกุในวัยเด็กเคยช่วยเหลือเอาไว้เมื่อครั้งอดีตกาลนกตัวนี้บินไปพร้อมกับหลั่งน้ำตาให้กับการจากไปของเซโรฟุกุซึ่งก็ดูเหมือนว่าแม้แต่นกก็ยังไม่ลืมความรักที่เขาเคยได้รับจากเซโรฟุกุถึงแม้ว่าเซโรฟุกุได้จากไปแล้วแต่ความรักที่เขาเคยมอบให้กับมนุษย์นั้นจะไม่หายไปจากใจมนุษย์สำหรับบุดด้าแล้วเซโรฟุกุคือเพื่อนคนสนิทเซโรฟุกุสามารถบรรลุสัจธรรมได้ในห้วงวาระสุดท้ายบรุนฮิลและเกลรอต้อนรับบุดด้าอยู่ที่ทางเข้าบุดด้าอยู่ในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสแต่ก็ทรงยิ้มให้ก่อนจะทรุดตัวลงบรุนฮิลรีบเข้าไปช่วยแต่เห็นได้ชัดว่าบุดด้านั้นสาหัสมากเกลกดโทร1669เปสนามมาทันทีบุดด้าถูกนำตัวเข้ารับการรักษา บอกเลยว่าร่างกายนั้นสาหัสมากแต่ก็ยังดีที่วันฮาร่านั้นมีทีมแพทย์ที่เก่งกาจแต่ก่อนที่บุดด้าจะเข้าห้องพยาบาลบุดด้ายกพระหัตถ์ขึ้นและพูดกับบุญฮิลบุญฮิลโค้งคำนับอย่างสุภาพบุดด้าต้องการให้บุญฮิลนำบุดด้าแชปรสโคล่ามาให้ซึ่งเป็นลูกอมที่อร่อยที่สุดในโลกและมีรสชาติเหมือนโคล่าแต่ที่บุดด้าต้องการจะสื่อจริงๆคือสิ่งนี้เป็นไปตามจุดประสงค์ของบุญฮิลหรือไม่ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะว่าข้อความในส่วนนี้มันกำกวมจริงๆผมเองก็ไม่สามารถที่จะตีความหมายออกมาเป็นคำพูดได้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะและคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันออกมาแค่บางส่วนเท่านั้นยังไงก็ต้องรอฉบับเต็มกันอีกครั้งหนึ่งเอาละกลับไปสู่เหตุการณ์ในมังงะกันอีกครั้งหนึ่งภาพได้ตัดกลับไปที่เบลเซบับดูเหมือนว่าเจ้าหมอนี่กำลังนำเอกสารการวิจัยมารฟ้าที่6หาจุนเผาใส่ในกองไฟเพื่อเป็นการทำลายหลักฐานซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจ้าหมอนี่ไม่มีเศษเสี้ยวทางจริยธรรมเอาซะเลยนายคิดว่ามันจะยุ่งยากไหมถ้าหากว่าต้องลงมือทำอีก โอดินโผล่มาอยู่ด้านหลังของเบลเซบับ ไม่หรอกเนื้อหาทั้งหมดนะมันอยู่ในหัวฉันแล้วถึงจะเป็นอย่างนั้นโอดินเทพเจ้าสูงสุดแห่งตำนานนอร์สก็มองว่านี่นะมันเป็นงานของเบลเซบับโอดินก็ยืนดูเบลเซบับทำลายหลักฐานอย่างเงียบๆส่วนเบลเซบับก็ไม่ได้สนใจอะไรโอดินและยังคงตั้งหน้าตั้งตาเผาทำลายวัตถุดิบต่อไปแต่แล้วโอดินก็มาโผล่อยู่ด้านหลังของเบลเซบับโอดินเนี่ยยิ้มอย่างชั่วร้ายเลยล่ะ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นความปรารถนาอันยาวนานของฉันและอุปสรรคคือการให้อภัยทางด้านเบลเซบับก็ตอบสนองความปรารถนาที่ฉุนเฉียวของโอดินเบลเซบับนั้นค่อนข้างมีอารมณ์แปรปรวนและสนใจแต่สิ่งที่ตัวเองทดลองเท่านั้นและดูเหมือนว่าโอดินกับเบลเซบับเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับบางอย่างที่ดูผิดปกติรู้สึกว่าสองคนนี้มันอันตรายจริงๆตัดมาที่ซุสซุสนั้นอยู่ในอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดหลังจากที่คะแนนของฝ่ายมนุษย์และเทพกลับมาเท่ากันที่ 3-3 อีกครั้งซึ่งในตอนนี้ตัวแทนฝั่งเทพมีจำนวนน้อยกว่าฝั่งมนุษย์ และซุสบอกว่าในรอบต่อไปชัยชนะจะต้องเป็นของเทพทางด้านเฮอร์มิสก็เหลือบไปมองแอเรียส ส่วนแอเรียสเนี่ยก็กังวลเล็กน้อย ไม่เสเลิกลักเลิกลักเลยล่ะแต่ก็เอาเถอะในขณะที่แอเรียสกำลังตัดสินใจที่จะลงต่อสู้นั้นประโยคนึงก็ดังออกมา ฮาเดสราชาแห่งยมโลกจะเข้าร่วมสงครามด้วยตัวเองหลังจากที่พวกเราคาดเดากันมาอย่างยาวนานว่าใครจะเป็นตัวแทนฝั่งเทพท้ายที่สุดก็เป็นฮาเดสผมต้องขอบอกเลยนะว่าตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นอนูบิสเพราะอาจารย์แกได้วาดเงาลางๆของอนูบิสเอาไว้ในฉากรู้สึกจะเป็นตอนที่ 54 ด้วยละมั้งสารภาพเลยนะว่าพวกเราโดนต้มจนเปื่อยส่วนการตัดสินใจลงของฮาเดสหรือเฮดิสเนี่ยผมขอขบคิดเล่นๆก็แล้วกันนะส่วนหนึ่งอยากจะแก้แค้นให้โพไซดอนน้องชายที่พ่ายแพ้ให้แก่ซาซากิโคจิโร่และอีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะการต่อสู้ของคู่ที่ 6 บุดด้ากับฮาจุนคือนั่งดูอยู่เฉยๆและคงคันไม้คันมือแหละแต่เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดฝ่ายเทพชนะและล้างบางมนุษย์นรกนี่ขาดทุนยับเลยนะเพราะคงจะไม่สามารถนำเข้าดวงวิญญาณมนุษย์ได้อีกต่อไปสำหรับเนื้อหาบางส่วนในการสปอยตอนที่ 54 ก็มีเพียงเท่านี้ส่วนตอนที่ 55 นั้นบอกได้เลยว่าตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าเปิดตัวนักสู้ฝั่งมนุษย์ถึง2คนด้วยกันบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์โคตรๆรอติดตามได้เลยฮะและเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี